ผักข้อ ชน
เน้นทุกตัวชนทุกคู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ เลือกมาให้แบบเน้นๆครับ มีอัปเดตกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้นะครับตัวแรกไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างเบิร์นลี่พบนิวคาสเซิลลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ เบิร์นลี่เป็นทีมในโซนท้ายตารางครับ มีอยู่แค่ สิบสอง คะแนนจาก สิบแปด นัดนะครับ ยิง สิบเก้า เสีย สามสิบสี่ ขณะที่นิวคาสเซิลนะครับก็อยู่ในโซนครึ่งล่างของตารางเหมือนกันครับ สิบแปด นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน ยิง ยี่สิบสาม แล้วก็เสีย ยี่สิบสาม ประตูนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีม เบิร์นลี่ ห้า เกมหลังสุด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม ครับ ล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ส่วนนิวคาสเซิลนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ครับ ล่าสุดบุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง นะครับ สถิติคู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังนิวคาสเซิลชนะทั้ง ห้า ครั้งครับ เป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางนะครับวันนี้เงื่อนไขก็ให้นิวคาสเซิลต้องบังคับบุกไปชนะสถานเดียว ซึ่งอาจจะดูว่าเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอกับคู่แข่งที่มาตรฐานเป็นรองเยอะนะครับ ถ้าเกมรุกคมๆเนี่ยโอกาสชนะยังมองว่าสูงครับ วันนี้ตัวรุกก็มีทั้งกอร์ดอน ฮาวิบาน วอเทอร์มาเดอร์นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ อย่างน้อยหนึ่งประตูมีครับ คู่นี้เลือกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ คู่ที่สองครับ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีพบบอร์นมัธลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ เจ้าถิ่นเชลซีครับ สิบแปด นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน ขณะที่บอร์นมัธ สิบแปด นัด ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาเชลซี ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ครับ ล่าสุดก็พลาดท่าแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้าน หนึ่งสอง ส่วนบอร์นมัธนะครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สอง ล่าสุดบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสี่ สถิติคู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังเชลซีดีกว่านะครับ ชนะ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สาม ครั้งวันนี้เงื่อนไขก็ให้เชลซีต้องมีหนึ่งประตูยืนพื้นนะครับ ก็ดูจากขุมกำลังตัวเล่นวันนี้แล้วเนี่ย โอกาสชนะยังมองว่าสูงนะครับ มีทั้งเนโต้ โคพาเมอร์ เอสเตวาล เจาเปโดนะครับ เจอกับบอร์นมัธที่ช่วงหลังเกมรับค่อนข้างมีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าพลาดนะครับ เชลซีน่าชนะได้ ลุ้นไปที่ประตูที่สองครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์พบเอเวอร์ตัน ลงสนามเวลา สองนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับเจ้าถิ่น นอตติงแฮมฟอเรสต์ มี สิบแปด คะแนน ส่วน เอเวอร์ตัน ยี่สิบห้า คะแนน ผลงานที่ผ่านมา ฟอเรสต์ นะครับ ห้า เกม ชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม ล่าสุดแพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ คาบ้าน หนึ่งสอง นะครับ ส่วน เอเวอร์ตัน ครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ล่าสุดบุกเสมอเบอร์ลี่มา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สถิติคู่นี้เจอกัน เอเวอร์ตัน ดีกว่านะครับ ชนะมา สี่ จาก ห้า ครั้งที่พบกัน ส่วน ฟอเรสต์ ชนะ หนึ่ง ครั้ง วันนี้เงื่อนไขให้ ฟอเรสต์ นะครับ เจ้าถิ่น เหนือกว่าอยู่เล็กน้อยครับก็เป็นบอลที่สูสีนะครับออกได้สามหน้าคู่นี้นี่ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับเผลอๆเอเวอร์ตันมีทีเด็ดกว่าเล็กๆด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับโจทย์ที่ให้เจ้าบ้านดีกว่าเลือกทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับคิดว่าเกมนี้ไม่แพ้กลับออกไปครับ ก็เป็นทั้งสามคู่ที่มาฝากกันนะครับอยากได้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ